ติฐานหลักนะคะ ตัวนี้เรียกว่า chi square ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า Degree of freedom จะเท่ากับ r ลบหนึ่ง r ของเราคือ สอง คูณกับ c ลบหนึ่ง c ของเรามี สี่ คอลัมน์นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ สาม นั่นเอง ก็เปิด chi square ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า Degree of freedom สาม นะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับตัวนี้นะคะ เจ็ดจุดแปดหนึ่งห้า นั่นเองนะคะ แต่ว่าค่าของเรานั้นมีค่า สิบสาม นะคะ จุดหนึ่งเก้า ก็ตกอยู่แถวนี้ สิบสามจุดหนึ่งเก้า เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ปฏิเสธเนาะ สมมุติฐานหลัก อ่า ก็สรุปได้ว่าความพึงพอใจของแต่ละเพศนั้นแตกต่างกันนะคะ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ อ่า มาดูข้อ ห้าจุดสอง ต่อนะคะ ข้อ ห้าจุดสอง ถามว่า ทัศนคติของประชาชนนะคะ เกี่ยวกับความพึงพอใจนะคะ ต่อสภาพเศรษฐกิจในแต่ละระดับการศึกษามีความแตกต่างกันหรือไม่ ระดับการศึกษาอยู่ตรงนี้นะคะ มีสองระดับเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการทำก็ไม่ต่างกันเลยนะคะ เพียงแต่เวลาเปลี่ยนสมมุติฐานตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นในแต่ละระดับนะคะ การศึกษา ตัวนี้ก็จะเป็นความพอใจในบางระดับการศึกษานะคะ ที่แตกต่างกันเป็นสมมุติฐานรองนะคะ จากนั้นเราก็ทำการคำนวณนะคะ ครูก็จะใช้ Excel ช่วยในการคำนวณนะคะ วิธีทำของครูทำยังไง ครูก็เอาข้อมูลมาใส่เลยนะคะนะครูก็จะได้เป็น สิบ ตัวนี้ก็เป็น สิบห้า สีเหลืองคือข้อมูลจริงนะคะ สิบห้า ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย สามสิบ นะคะ แล้วก็ สามสิบ นะคะอ่าแล้วตัวข้างล่างก็เป็น ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ เท่าเดิม สิบห้า แล้วก็เป็น สิบ นะคะ ก็ทำการตัวนี้เนื่องจากจำนวนเซลล์มันเท่ากัน ครูแทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะได้ค่า อันนี้คือ R นะคะ อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง อันนี้คือ ซี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ อันนี้ก็คือ อี หนึ่ง หนึ่ง นะคะ อี หนึ่ง หนึ่ง ก็มาจากผลรวมนะคะของ อาร์ หนึ่ง คูณกับ ซี หนึ่ง หารด้วย ซี หนึ่ง เอ้ยหารด้วย n นะคะ หารด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะได้เป็น อี หนึ่ง หนึ่ง ออกมานะคะ ตัวสุดท้ายมาจากไหนก็มาจาก อาร์ สอง คูณกับ ซี สี่ นะคะ แล้วก็หารด้วย n นะคะ ก็จะได้เป็น อี สอง สี่ ออกมานะคะอ่ะพอได้ โอ ไอ ตัวสีเหลืองคือ โอ ไอ นะคะ ตัวนี้นะ นะคะ ตัวสีเหลืองคือข้อมูลดิบนะคะ ตัวสีส้มตัวนี้ก็คือค่า อี ไอ เจ นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นค่า chi square นะคะ ก็จะได้มาทั้งหมด สี่ ช่องเช่นเดียวกันนะคะ แล้วครูก็หาค่า chi square รวมทั้งหมดมีค่า สิบหกจุดหกเจ็ด นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะของเราเราก็จะได้เป็น สิบหกจุดหกเจ็ด นะคะ เมื่อเอามาเปรียบเทียบกับบริเวณวิกฤต บริเวณวิกฤตเท่าเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงเลย เพราะว่าจำนวนเซลล์มันเท่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น สิบหกจุดหกเจ็ด ของเราก็จะตกอยู่แถวๆนี้เช่นเดียวกัน สิบหกจุดหกเจ็ด ก็จะอยู่ในการปฏิเสธสมมุติฐานเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่าความพึงพอใจในบางระดับการศึกษานั้นแตกต่างกันนะคะ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ อันนี้เป็นข้อ ห้าจุดสอง ข้อ ห้าจุดสาม นะคะ ถามถึงอะไรเอ่ย ถามถึงรายได้ ถามเหมือนเดิมเลยนะคะ ทัศนคติแล้วก็รายได้ มีความสัมพันธ์กันหรือไม่อ่ะมีความสัมพันธ์กันหรือไม่ วิธีการหานะคะ สมมุติฐานตัวใดเป็นสัมพันธ์กัน ตัวสมมุติฐานไหนไม่สัมพันธ์กันยังจำได้ไหมอ่านี่ก็จะเป็นหน้าของตัวอย่างการตั้งสมมติฐานที่ครูเคยสอนไว้นะคะ สมมุติฐานหลักเนี่ยมันมาจากความที่ข้อมูลมันไม่แตกต่างกันนะคะ เมื่อมันไม่แตกต่างกันก็แสดงว่ามันเป็นอิสระต่อกัน เพราะฉะนั้นสมมุติฐานหลักเป็นอิสระ คำว่าอิสระกันก็คือมันมีความไม่สัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสมมุติฐานหลักจะไม่สัมพันธ์กัน สมมุติฐานรองมันไม่เป็นอิสระกันนะคะ มันก็จะสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูข้อของเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะตั้งได้นะคะว่าทัศนคติของประชาชนที่พึงพอใจนะคะ กับรายได้นั้นมีความสัมพันธ์กันนะคะ ตัวนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือไม่มีความสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ ทัศนคติของประชาชนต่อรายได้นั้นไม่มีความสัมพันธ์กันนะคะ ไม่มีความสัมพันธ์กันอ่ะครูใส่ตรงนี้นะคะ ไม่มีความสัมพันธ์กัน โดยที่ไม่มีความสัมพันธ์กันนะคะ ก็คือมันก็จะมีค่าออกมาเท่าๆกัน เป็นสมมุติฐานหลักนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์กันเป็นสมมุติฐานรอง ต้องเป็นแบบนี้เสมอนะ อ่า ของที่มันมีไม่มีความสัมพันธ์กัน ค่าเฉลี่ยมันน่าจะออกมาเท่าๆกัน แต่ถ้ามันมีความสัมพันธ์คือเพศมีผล เพศชายอาจจะมีค่ามากกว่า หรือเพศหญิงมีค่ามากกว่าแบบนี้เรียกว่ามันมีความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นสมมุติฐานหลักจะไม่มีความสัมพันธ์นะคะ โดยที่ตัวสถิติทดสอบยังเป็นตัวเดียวกันก็คือตัวนี้นะคะ โอ ไอ ลบ อี ไอ ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย อี ไอ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลที่เราได้ตรงนี้นะคะ เราก็จะต้องทำการคำนวณนะคะ อีกทีหนึ่งว่าเราจะได้ค่าเท่าไหร่นะคะครูก็ใช้ข้อมูลเดิมเนาะสูตรเดิม เปลี่ยนข้อมูลเข้าไปเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นค่าของครูเป็น สิบห้า นะคะ สิบ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นผลรวมแถวที่หนึ่งมีค่า เจ็ดสิบห้า นะคะ อาร์ หนึ่ง เจ็ดสิบห้า ผลรวมแถวที่สองเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ แล้วก็ สิบ ผลรวมแถวที่สองก็เป็น เจ็ดสิบห้า นะคะ มีค่ารวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ นี่ก็จะเป็นผลรวมของ ซี หนึ่ง นะคะ คอลัมน์ที่หนึ่ง สี่สิบ สามสิบ สี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบห้า นะคะ จากนั้นครูก็หาค่า อี ไอ นะคะ ตัวนี้ อี หนึ่ง หนึ่ง ยี่สิบ นี้มาจากไหน ก็มาจากผลรวมของแถวคือ เจ็ดสิบห้า นะคะ คูณกับ สี่สิบ แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ อาร์ หนึ่ง คูณกับ ซี หนึ่ง หารด้วย เอ็น นะคะ แบบนี้ ทำทุกช่องนะคะ แปด ช่องนะคะ จากนั้นเราก็คำนวณหา chi square นะคะ chi square ตัวที่หนึ่งของครูก็มาจาก โอ หนึ่ง ก็คือ สิบห้า ลบด้วย อี หนึ่ง หนึ่ง ก็คือ ยี่สิบ ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย อี หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ก็จะได้ค่าออกมาเป็น หนึ่งจุดสองห้า นะคะ ก็ต้องทำทุกช่องนะ แปด ช่อง แล้วก็หาผลรวมออกมา ได้ค่า สิบสองจุดแปดสอง นะคะ เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายนะคะ ได้ค่า สิบสองจุดแปดสอง นะคะ เอาไปเปรียบเทียบกับค่าที่เราคำนวณได้ก็ตกอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ สิบสองจุดแปดสอง เพราะฉะนั้นก็ยังคงปฏิเสธสมมุติฐานหลักอยู่นะคะ ก็ตอบได้ว่ายังไง ปฏิเสธสมมุติฐานหลัก ก็สรุปได้ว่า สรุปได้ว่านะคะ ทัศนคติของประชาชนต่อความพึงพอใจนี้ ไม่ขอต่อพึงความพึงพอใจนี้มีความสัมพันธ์กันนะคะ ครูเขียนสรุปให้อันหนึ่ง สรุปนะคะ สรุปได้ว่าทัศนคติของประชาชนเกี่ยวกับความพึงพอใจ ต่อสภาพเศรษฐกิจของครอบครัวกับรายได้มีความสัมพันธ์กันนะคะ อย่างมีนัยยะสำคัญยิ่ง อย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติ เพราะว่าอัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ ก็เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ เป็นไงคะ ทำข้อหนึ่งยาวมากเลยนะคะ เพราะว่านี่มันเป็นการถามสามข้อย่อยนะคะ